ในที่สุดนะครับผมมันก็ได้มาสักทีหนึ่งนะครับสำหรับพัสดุที่ทำการสั่งมาจากสยามอินเตอร์ช็อปหรือสยามอินเตอร์คอมิกโดยตรงนะครับโดยที่ผมไม่ได้สั่งผ่าน Shopee อะไรทั้งสิ้นนะครับในตอนนี้แน่นอนครับว่าทุกคนอาจจะได้เห็นปกคลิปหรือชื่อคลิปหัวข้อไปแล้วนะครับว่าผมจะมาทำการเปิดกล่องหรือแกะกล่องนะครับการสั่งของครั้งแรกจากสยามอินเตอร์จะรอดไหมในความหมายหรือเจตนาของผมนะครับก็คืออย่างที่เราทราบกันดีกันอยู่นะครับว่าไอ้สยามอินเตอร์เนี่ยเขาจะมีข่าวเช้าข่าวแบบสมคำล่ำลือนะครับเรื่องของการเอาของไม่ครบบ้างเรื่องเอาของชำรุดมาบ้างของที่แบบมันไม่ค่อยสมบูรณ์มาให้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของของไม่ครบนะครับก็คือหรือส่งผิดบ้างก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับสยามอินเตอร์ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปว่าร้ายอะไรสยามอินเตอร์นะครับแต่เพียงแค่ผมเองก็สั่งจากสยามอินเตอร์ในราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับก็สูงพอควรนะครับผมก็เลยต้องทำการถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับเผื่อเวลาผมรีวิวในคลิปนี้มันอาจจะมีเล่มไหนเล่มใดเล่มหนึ่งหายนะครับผมก็จะได้ใช้คลิปนี้นะครับเป็นหลักฐานในการ โต้แย้งกับแอดมินนะครับว่าคุณส่งของมาไม่ครบนะอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ทางแอดมินของทางสยามอินเตอร์เขาเล่นเหลี่ยมเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเวลามีปัญหาทีไรนะครับก็จะลำบากในการตามของนะครับซึ่งผมก็ไปศึกษามาแล้วจากเพื่อนๆพี่ๆที่เขาเคยสั่งมาก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับแน่นอนก็ไม่ขอพูดมากนะครับก็จะมาทำการแกะกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายที่อยู่นะครับแต่ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับก็คือเซ็นเซอร์ก่อนประมาณนี้นะครับ ปึ๊บผมก็จะทำการแกะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการแกะสดๆนะครับก็คือยังไม่ทันได้แกะยังไม่ทันได้ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ทันได้แกะยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะผมก็จะมาแกะ ด้านนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ปึ๊บของขึ้นงี้ปึ๊บ นี่นะครับ โอเค มาดูกันว่าจะได้ของครบไหมถ้าได้ของครบผมก็จะ ใช้คลิปนี้นะครับเป็นการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่จะซื้อจากสำนักพิมพ์เว็บนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ เขาเสื่อมเสียหรือว่าอะไรนะครับแต่ก็แค่อยากเป็นภาพยืนยันนะครับในการซื้อขาย ว่าได้จริงๆไหมได้ของครบจริงไหมอะไรยังไงนะ แน่นอนว่าเรื่องที่ผมสั่งนะครับก็จะมีเรื่อง B-Toom นะครับในแพ็คเซ็ตลดราคานะครับก็ 1-26 เล่มแล้วก็จะมีChainsaw Man เล่ม1นะครับมีโทระโดระแบบแพ็ค 1-7 แล้วก็จะมีโทระโดระเล่ม8นะครับก็จะมีแค่4ออเดอร์ที่ผมสั่งนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นแพ็คอะไรนะตอน1ถึงจบอะครับก็คือ เล่มสุดท้ายอ่ะก็จะสังเกตได้เลยว่าวันนี้ก็จะมาดูกันว่าจะได้ครบไหมนะ ซึ่งผมดูจากน้ำหนักในตอนนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่า โอ้โหหนักจริง โอเค นี่นะฮะ นี่ แล้วผมจะให้ดูใบเสร็จก่อนแล้วกันนะครับผมว่าผมสั่งอะไรไปนะฮะ เรื่อง B2 นะครับ เกมนรกพันโหด 1-27 นะครับ ราคา 499 นะครับ ก็นี่ Chainsaw Man เล่มหนึ่งนะครับ มีใยตัวร้ายนายหน้าโหดก็คือโทระโดระนะ 1-7 ราคาพิเศษ แล้วก็จะมีเล่ม 8 นะครับผมส่วนเล่ม 9 ผมได้ทำการซื้อจากนายอินไปแล้วนะครับเคมาดูใบเสร็จเสร็จแล้วนะครับ ก็มาแกะกันเลย ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับผม ทางผมเองก็ต้องแกะแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เก่าแล้วนะฮะ ปึ๊บอันดับแรกกันเลย ก็จะสังเกตได้เลยว่า หนังสือของเขาเนี่ยก็จะมีการแต้มมีการอะไร ก็แน่นอนครับว่าไม่ต้องแปลกใจครับ คือเป็นทุกคนนะครับ คนที่สั่งหนังสือลดราคาเขาก็จะแต้มหนังสือไว้นะครับ แต้มขีดไว้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปทำไมนะแต่ก็ทำไปแล้วก็ช่างมันนะฮะ <laughs> โอเค ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงส่วนนี้นะครับ โอเคมา ผมหยิบแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะไม่ต้องแกะหมดหรอก อันนี้ก็น่าจะเป็น B ทูมนะครับผม B ทูมเล่ม23นะครับผม B ทูมเล่ม26ก็จะเป็น คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้นะครับ B ทูมเนี่ยเขามี1 ถึง 26 เล่มจบนะครับ แต่มันมีตอนจบ2แบบก็คือจะมีเล่ม26แบบ light กับ dark ก็คือจบดีกับจบไม่สวยแค่นั้นแหละ ก็จะมาเล่มที่25เล่มที่24โอเค เล่มที่21เล่มที่20มาแล้ว23มีไหม18 17โอเค16 14อันนี้โทระโดระนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ครบ นี่ครับก็จะเป็นตอนจบ dark นะครับ อีกแบบหนึ่งในฉบับหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่ เล่มที่26ปึ๊บ เล่มที่22 15 10อะไรวะ19นะครับ โอ้โหทำไมปกอันนี้มันเอ็กจัง ปึ๊บ นี่13 11นะครับ ก็สังเกตได้เลยว่านี่เห็นไหมมีการแต้มหนังสือแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอก นะขออยู่สภาพดีกลิ่นก็จะค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ เล่มที่10เล่ม9เล่ม8เล่ม7 6 5 4 3 2 1ปึ๊บเล่มที่ 12นะครับผม โอเคต่อไป ปึ๊บ โอเคเราเอาออกมา แล้วก็จะมาดูเรื่อง โทระโดระนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโทระโดระเล่ม7 6นะครับ6ไม่มีอันนี้มีแต้มหนังสือเหมือนกันนะ6 5 4นะครับ3 2 1นะครับผมปึ๊บแล้วก็เล่ม8นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ปึ๊บแล้วก็ พระเอกของเรานะครับ Chainsaw Man นะครับเล่ม1นะครับเป็นเล่มที่ผมมองว่าหายากนะครับแต่ก็ถือว่าครบนะครับ Chainsaw Man เล่ม1โอเค แล้วก็โทระโดระถือว่าผ่านนะครับถือว่าครบแต่วันนี้ผมจะมาดู เรียงตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรเล่มนี้ก่อนเลยนะ ว่าขาดเล่มอะไรบ้างเพราะว่าผมยังดูไม่ครบนะครับโอเคแล้วผมจะเรียงอีกทีนึง เริ่มจากเล่ม1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 13 14 14 14 15 16 17 18 19 20 21 19 20 21แล้วก็22 23 24 25 26 26โอเคนะครับผมถือว่า ใช้ได้นะครับผมสำหรับสยามอินเตอร์คอมิกนะครับสามารถลบคำสบประมาทเรื่องของไม่ครบหรือว่าเรื่องของไม่ค่อยดีนะครับแต่ส่วนมากก็ถามว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้มันก็ได้นะเพราะว่ามันก็เนี่ยยังดูได้เนี่ยคือมันก็แบบยังไม่ค่อยเหลืองมากก็อาจจะมีบางเรื่องที่แบบเหลืองๆไปแล้วนะครับ มันก็เป็น ราคาที่แบบลดล้างสต็อกนะก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็ต้องมีตามสภาพของมันนะครับต้องรับตรงส่วนนี้ให้ได้แต่เพียงแค่ ผมขอเพียงแค่ ของครบแล้วก็ อยู่ในสภาพที่อ่านได้สะสมได้นะครับถามว่าผมอ่านไหมก็ไม่ได้อ่านหรอกแต่ผมก็ซื้อมาสะสมเพราะว่ามันเป็นเซ็ตลดราคาที่ถือว่าหายากแล้วนะครับ B2 นี่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ผมก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับ ผมก็ชื่นชอบเหมือนกัน B2 นะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับที่ผมจะไม่ตามเก็บเลยเป็นไปไม่ได้นะโอเคก็ประมาณนี้นะ นี่ปึ๊บ ก็ นี่ก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรสามารถเช็ดได้นะครับก็อาจจะมีนี่ร่องรอยที่เขาแกะไปขีดไปขีดไปขีดซึ่งผมยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไปทำไมนะแต่ก็ทำไปแล้วก็ช่างมันนะฮะขอของครบเพราะว่าส่วนมากเราก็ไม่ได้มาสนใจอะไรตรงสันมันอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราวางเราก็วางอย่างนี้ปุ๊บ ส่วน Chainsaw Man 1เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมพูดตามตรงว่าโคตรหายากนะครับเล่ม1นี่คือหายากมากนะครับจนในที่สุดเขาก็ restock มาให้นะครับเล่มที่1ก็ต้องขอบคุณทางสยามอินเตอร์นะครับที่ re มาให้จะได้เก็บครบ นะ ส่วนโทระโดระนะครับก็เล่ม1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับครบ8ปุ๊บ ผมนะครับก็ได้ทำการซื้อเล่ม9จาก Shopee มาแล้วนะครับ นี่ก็ครบ นี่ ถือว่าครบเซตนะครับ แต่เดี๋ยวนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับของจากสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ทุกคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะหวั่นหรือหวาดกลัวไปเองนะครับ เรื่องของไม่ครบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับผมถือว่าครบแล้วก็ถือว่า อุ่นใจได้อุ่นใจได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมันอาจจะดูเก่าหน่อย แต่ก็ถือว่ามีครบเซตอะมีสะสมครบอะคือแบบไม่ต้องไปตามหาเล่มนู่นนั่นนี่เพิ่มนะครับ ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสยามอินเตอร์นะครับ ก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างที่หลาย ๆ คนคิดนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะเจอแบบไม่ดีบ้าง อาจจะเจอแบบไม่ดีบ้าง อันนั้นก็อาจจะเป็นแล้วแต่พนักงานที่คุณเจอนะครับ คุณอาจจะเจอพนักงานแบบช่วยๆทำงานช่วยๆแบบไม่ค่อยรอบคอบอะไรเงี้ยแต่ในกรณีของผมก็เจอของดีนะครับ ส่งมาครบ นะ ก็ คงไม่มีอะไร ส่วนเรื่องการ โอนตังหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ยากนะครับ การ ซื้อทางสยามอินเตอร์ก็จะ มีระบบอะไรให้เราเรียบเพียบพร้อมนะครับ บอกเราทุกอย่างนะครับว่าการสั่งซื้อมันเป็นยังไง การแจ้งชำระเงินเป็นไงนะครับ และรวมไปถึงขนส่งนะครับ เขาก็จะ ส่งให้ภายใน 3 วันนะครับ ก็คือหลังจากที่เราชำระเงินเสร็จปุ๊บ ก็ต้องรออีกสัก 2-3 วันนะครับ เขาถึงจะส่งให้นะครับ ก็ต้องเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็อาจจะไม่ส่งให้นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมก็ โอเค โดยรวมคือดีครับผมยกนิ้วโป้งให้เลยสำหรับสยามอินเตอร์นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ ก็อาจจะเป็นเก็บตกมังงะที่ 4 หรืออาจจะเป็นงานหนังสือแห่งชาติอะไรอย่างนี้ครับ เรื่องไหนที่ต้องโดนก็ต้องมาพูดกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันๆของเด็กช่างก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ